DTAC แสดงความรับผิดชอบโดยการชดเชยลูกค้าไม่เกิน 3,500 บาท หลังชวดรหัส OTP อดลงทะเบียนคนละครึ่ง สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยและอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสาร ความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมติชน DTAC ชดเชยลูกค้าไม่เกิน 3,500 บาท หลังชวดรหัส OTP อดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่ 2 เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ถือว่าแสดงความรับผิดชอบได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ DTAC ซึ่งสำหรับรายละเอียดที่เพิ่มเติม ติดตามกันต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม ทางด้านนายไตรรัตน์วิริยะศิริกุล รองเลขาธิการรักษาการเลขาธิการคณะกรรมการ กิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ กสทช. เปิดเผยกรณีผู้ใช้บริการค่ายโทรศัพท์ DTAC ไม่ได้รับ SMS รหัส OTP จากการลงทะเบียนใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟสที่ 2 เมื่อช่วงเช้าวันที่ 16 ธันวาคม 2563 ที่ผ่านมา ทำให้ผู้ใช้บริการเสียสิทธิ์ในการลงทะเบียนไป จึงได้เรียกผู้บริหารจาก DTAC เข้ามาชี้แจง รับแจ้งว่าระบบการรับรหัส OTP ของทาง DTAC เกิดขัดข้องตั้งแต่เวลาระหว่างตี 4 จนถึง 8 โมงเช้า ทำให้ไม่สามารถใช้งานระบบ OTP ในช่วงเวลาดังกล่าวได้ ดังนั้นทางกสทช.เสนอให้การเยียวยา 2 ส่วน คือส่วนที่ 1 การเยียวยาในทางโทรคมนาคมที่ทางกระทรวงและทางกสทช.รับผิดชอบให้กำชับ ให้ห้ามคิดว่าบริการส่วนต่างๆที่มีปัญหาในช่วงเวลาดังกล่าว ส่วนที่ 2 การเยียวยาผู้ใช้บริการที่เสียสิทธิ์โครงการคนละครึ่งไป ทาง DTAC พร้อมจะเยียวยาผู้ใช้บริการดังกล่าว นอกจากนี้ ยังกำชับ ให้ผู้ให้บริการค่ายมือถืออื่นๆว่าไม่ให้เกิดปัญหาแบบนี้ในอนาคตขึ้นอีก ซึ่งหลังจากการพบกับกสทช.ทาง DTAC ได้ออกข่าวประชาสัมพันธ์ต่อมาว่าทาง DTAC เข้าใจถึงสถานการณ์และผลกระทบที่เกิดขึ้นกับลูกค้า และขออภัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และพร้อมแสดงความรับผิดชอบด้วยการชดเชยมูลค่าสูงสุดไม่เกิน 3,500 บาท ให้กับลูกค้าที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว ทั้งในระบบเติมเงินและระบบรายเดือน อาทิ โบนัสเติมเงิน โทรฟรี เน็ตฟรี และส่วนลดเมื่อซื้อโทรศัพท์มือถือ โดยทาง DTAC จะติดต่อไปยังผู้ใช้บริการ DTAC ที่ได้รับผลกระทบ ผ่านทางข้อความ SMS โดยเร็วที่สุด ทั้งนี้เมื่อได้รับข้อความ SMS จาก DTAC แล้ว สามารถติดต่อรับสิทธิ์ ตามมาตรการชดเชย ตามรายการรายละเอียดที่ระบุใน SMS ได้ตั้งแต่วันที่ 17 ถึงวันที่ 23 ธันวาคมนี้ วันนี้หากใครได้รับ SMS จากทาง DTAC แจ้งผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้เลยนะครับ ขอให้โชคดีกันทุกๆคนเลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามทางช่อง YouTube HR Channel กันต่อด้วยนะครับ หากท่านกดติดตามตัวอักษรสีแดงมุมขวาล่าง ท่านจะได้รับชมข่าวสาร คลิปใหม่ๆของทางช่อง YouTube HR Channel ก่อนใครแน่นอนเลยนะครับ กดติดตามได้เลย และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อได้เลยเช่นกันนะครับ ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันเลยนะครับ หากท่านชื่นชอบคลิป ข่าวสารสาระ น่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พบกับข่าวสารสาระน่ารู้ทางช่อง YouTube HR Channel กันอีกรอบอีกครั้งกันนะครับ